ครับพี่
ครับซึ่งการตัดสินใจนั้นก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับว่าพอมาอยู่ที่แกรมมี่เนี่ย พี่อาจจะต้องเริ่มจาก มาเริ่มสตาร์ทที่ 5,000 แล้วก็พิสูจน์ตัวเอง แต่แค่ภายในเวลาแค่1 ปีกว่าๆพี่ก็สามารถ up ขึ้นมาเป็น 7,000 เป็น 9,000 ได้นะครับ คือก็สุดท้ายเราก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเอง แต่ว่าลิขสิทธิ์ เพลง passive income เนี่ยมันได้เยอะจริง ๆ นะครับ อย่างตอนที่แต่งเพลงมากมากมายเนี่ย เฉพาะเดือนที่แต่งเพลงมากมายกับ Wait a Minute ที่บี้ออกตอนนั้นเนี่ย พี่ได้เฉพาะลิขสิทธิ์ passive income จากเพลงนี้ตอนนั้นเป็นยอดดาวน์โหลด ได้ถึง 300,000 บาท ครับ แล้วก็ผ่านมาถึงยุคปัจจุบันนะครับที่แบบพี่ออกจากแกรมมี่มาแล้ว ถึงวันเนี้ยพี่ก็ยังคงได้ลิขสิทธิ์จาก แกรมมี่อยู่นะครับ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆครับ แล้วในขณะที่เพื่อนที่เคยบูลลี่พี่เนี่ย ในวันนี้ได้คุยกันเขาก็บอกโห น่าอิจฉามากเลยถ้าเขาแต่งเพลงขนาดนี้ตอนที่อยู่ RS แล้ว RS ให้ ลิขสิทธิ์นะเขาก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้นะครับ เป็นการตัดสินใจที่ถูกมาก อันเนี้ย ที่พี่เล่าพี่ก็อยากจะเสนอในมุมมองหนึ่งด้วยให้ทุกคนได้ประโยชน์ด้วยว่าการมี vision อ่ะบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การมี passion เหมือนกันครับ
แล้วนอกจากนี้คือ อันนี้คือเป็นการไปอยู่แกรมมี่รอบสอง
ใช่ครับ
ทีนี้แต่ในรอบแรกตอนนั้นคือ พี่ก็เป็นประจำเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ตอนนั้นก็ตอนนั้นหรือว่าตอนนั้นยังเป็นเพราะเป็นหนุ่มน้อยอยู่ก็เลยแบบ
ใช่ครับ ตอนนั้นพี่คือเหมือนกับอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ประจำในตอนแรก แล้วก็เริ่มกำลังจะประจำแต่พี่ย้ายออกมาก่อน
ก็เลยยังไม่เคยทราบรายละเอียดของการแบ่งลิขสิทธิ์ของตอนนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นวางรากมาตั้งนานแล้วแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอมาอยู่รอบสองมาอยู่รอบจริงจังอันเนี้ยอันนี้เหมือนไม่ได้สังกัด Exact
เออ
ที่ขึ้นตรงกับแกรมมี่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือสังกัด บริษัท Exact ไปที่ Exact เป็นหลัก แต่มันก็อยู่ในเครือของแกรมมี่ซึ่งก็ไปรับงานในแกรมมี่ได้ด้วย ในค่ายอื่นๆด้วยครับ
ตอนนั้นคุณพี่ก็เป็น number one มากแล้วก็เพลงพี่แต่งไป Someone นี่คือทั้งเพลงหมดทั้งเพลงไหมครับหรือว่า
เนื้อร้องทำนองครับ
แล้วก็เพลงก็ฮิตด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ต่อได้มากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มากมาย Wait a Minute ครับ
ซึ่งตอนนั้นคือ ส่วนแบ่งคือในเรื่องของยอดดาวน์โหลดด้วย
ใช่ครับโหได้ดีมากๆครับก็คือพี่เปลี่ยน วิถีชีวิตกลับมาอีกครั้งได้ก็เพราะคือเก็บเงิน กลับมา1 ล้านใหม่ได้เก็บเงินแต่งงานด้วยเก็บเงินเพื่อสะสมให้ลูกนะครับแล้วก็ ซื้อบ้านใหม่ด้วยพร้อมบ้านของบ้านตัวเองแล้วก็บ้านให้แม่สร้างอยู่ในรั้วเดียวกัน นะครับก็ ผ่อนธนาคารนะครับบ้าน4 ล้านกว่าผ่อนหมดในเวลา7 ปี
บ้านหลังที่อยู่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับซึ่งก็คือตอนนั้นที่เริ่มร่วมสร้างครอบครัวก็คือ หลังจากที่เลิกยาแล้วก็มาเจอคุณแม่ของลูกคนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้กัน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นช่วงรุ่งเรืองอีกช่วงหนึ่งในช่วง Exact
ครับ
ซึ่งมีแต่งเพลงอื่นๆให้คุณพี่อีกใช่ไหมครับมีเพลง
ครับนอกจาก Someone มากมาย Wait a Minute นะครับก็จะมีเพลงกลัวที่ไหน
ที่ไหนก็ดังด้วย
หลายๆคนก็รู้จักครับแล้วก็ Look Like Love Is Alright นะครับ
It's Alright เหมือนกึ่งโฆษณา
ครับครับ <laughs> ก็ ประมาณนั้นก็ มีหลายเพลงมีฉันไม่อยู่ใครจะดูแลเธอด้วย
ใช่ครับดังมาก
นะครับเป็นเพลงละคร
ครับ
มีหลายเพลงเลยแต่งให้คุณบี้แล้วก็นอกเหนือจากบี้เนี่ย ยังมีศิลปินคนอื่นเช่นคุณดิวอรุณพงศ์ นะครับเพลงแรกทั้งใจแค่ได้รักเธอเพลงกลัวความมืด มีคุณฤทธิ์เดอะสตาร์ก็แต่งเพลงชอบก็จีบ
ดังมากเพลง
ครับ ครับเพลงใช่สิเพลง How to นะครับแต่งหลายเพลงมากแล้วก็อย่างที่ภูมิใจอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงบอกตรงๆรักจังเลยนะครับของเชอรีน
ครับ
ครับเชอรีนเดอะสตาร์10แล้วก็นอกจากแกรมที่ Exact เนี่ย ก็โอ้จริงๆมันยังมีที่พูดยังมีของที่แต่งให้กันน้องกันนะกันนภัทรอีกหวังดีประสงค์รักอะไรเงี้ยแต่งหลายเพลงมากครับ เรียกว่าปีหนึ่งแต่ง เยอะมากคือแบบ หลากหลายหลายสิบเพลงครับ ครับแล้วก็นอกจากที่แต่งให้ Exact เนี่ยยังแต่งให้แกรมมี่ในเครือด้วยเช่น เพลงอยากบอกรักให้พี่เบิร์ด
อ๋อ
นะครับก็เป็นเพลงที่ success เหมือนกันยอดวิวที่ไปทำเพลงละคร ในตอนนั้นมันยังไม่ได้วัดด้วยยอดวิวแต่ตอนหลังมีคนเอาไปทำเพลงละครเรื่องใหญ่กัลยายอดวิวก็ 30 ล้านวิวอยู่ นะครับมีแต่งเพลงหูทนลมให้พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ยอดวิวก็30กว่าล้านวิว เพลง Only You ให้หนูนานหนึ่งธิดานะครับเพลงปากว่าง ของไอซ์ ศรัณยูนี่ก็ work มากๆครับ
แล้วก็มีเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งของคุณบี้เพลงอะไรเนาะ ที่เป็นเพลงช่วงหลัง ลืมชื่อเพลงอะไรนะครับ
อ่า
เพลงช้าๆเพลงหนึ่งของคุณบี้ ก็มียุคหลังสุดท้ายเพลง
เออพี่ทำใช่ไหม
ใช่ใช่
เออพี่ก็จำไม่ได้ครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือ ต้องข้ามไปเรื่องตอนที่พี่เคยทำช่วงทำค่ายเองและมีเพลงละครด้วย
ครับ
อันนี้ต้องขอพี่พูดทวน
โอเคถ้าย้อนไปตอนที่พี่ ออกจากคีตาตอนอายุ20นะครับ20นิดๆออกจากคีตามาทำค่ายเองแล้วก็ทำค่ายเองไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ มีช่วงที่พี่ไปทำ ไปร้องเพลงด้วยไปร้องเพลงละคร มีเพลงละครเรื่องหลานสาวคุณหญิงช่องห้าสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีเพลง ละครเรื่องพิษน้ำผึ้งเรื่องรักสุดหัวใจของช่องสามรักสุดหัวใจเนี่ย work เหมือนกันเพราะว่าเป็นคุณพลตันเสถียรกับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับเล่นเป็นพระเอกนางเอกตอนนั้นพี่ร้องเพลง Entitled ซึ่งเพลง Entitled เนี่ยชื่อเพลงสัญญากับสายลมนะครับก็ ค่อนข้าง work มากๆมีคนรู้จักเพลงนี้มากแล้วก็เป็นเพลงที่มีกระแสอยู่ในช่วงนั้นครับ
เพลงแรกที่พี่ร้องออก official เลย
เออไม่ใช่เพลงแรกเพลงแรกน่าจะเป็นเพลงที่ทำค่ายเอง นะครับชื่อเพลงเวลาที่เหลือนะครับร้องคู่กับคุณกวางกังสดาลนะครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็มีร้องหลานสาวคุณหญิงแล้วก็มีเพลงละครช่องสามนี่แหละอีกสองเพลง แล้วก็เพลงสายสัญญากับสายลมเนี่ยมันจะประมาณ เออ สายลมแห่งรักโอบกอดสองเรา แล้วพัดเบาๆ อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูได้นะครับ ลองย้อนดูได้แล้วก็จะร้องเพลงไม่คิดถาม ซึ่งเป็นเพลงของนกอัลบั้มทรีบิวพี่นกเฉลียงด้วยนะครับ ก็ได้เป็นคนหนึ่งในศิลปินที่ร้องในอัลบั้มนั้นจะมีฝันดีฝันเด่นพี่จุ๊บวุฒินันท์นะครับมีหลายคนเลยครับ